สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ 8 เดือน 8 นะคะ เป็นวันแมวโลกพี่ไพ่ที่เป็นซีรีส์แมวนะคะ จะมาเปิดให้ทุกคนว่าพี่ไพ่ที่เป็นซีรีส์แมวทั้งหมดนี้อยากจะบอกและสื่อสารใดๆกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ มาชมกันเลย โอเค มาเริ่มกันเลยนะ เริ่มที่พี่ Stray Cat ก่อนนะคะ พี่ Stray Cat นะดูสิพี่ Stray Cat อยากจะบอกอะไร เฮ้ย พี่ Stray Cat ให้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยแปลว่าทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในช่วงนี้นะ จะมีข่าวหรือความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ หรือปรารถนาอะไรก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีผลสำเร็จและเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะรู้สึกอิ่มเอมใจ รู้สึกพอใจ รู้สึก enjoy กับสิ่งเหล่านั้นแน่นอนค่ะ อุ๊ยพี่ Stray Cat น่ารักนะ นะคะ เป็นสำรับนี้เลย พี่แม่หมอเรียกพี่เขาว่าพี่แมวเก้าชีวิตอะ <laughs> สำหรับนี้แม่หมอเรียกเขาว่าพี่แมวเก้าชีวิตเขาจะบอกอะไรกับทุกคนนะพี่แมวเก้าชีวิตเขาเตือนเรื่องสุขภาพนะคะเขาบอกว่าในช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษห้ามประมาทเด็ดขาดทานอาหารเสริมวิตามินทานยาบำรุงออกกำลังกายดูแลตัวเองเยอะๆพักผ่อนเยอะๆจะทำให้เราเนี่ยมีพลังกายพลังใจทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จมากยิ่งขึ้นช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับรถหรือใดๆแบบนี้ก็ให้วางแผนดีๆนะคะมาต่อมาเป็นสำหรับนี้แล้วกันเนาะสำหรับนี้นะคะโอเคเดี๋ยวสิพี่ MJ ไม่หมดเลยครับพี่ MJ ว่าพี่ MJ อยากจะบอกและสื่อสารใดๆกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง ว้าวพี่ MJ บอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเจอเรื่องราวปัญหาอุปสรรคหรือมีความติดขัดอะไรมีปัญหาอะไรอยู่ที่เกิดขึ้นอย่ากังวลหรือคิดมากเกินไปอย่ากลัวจงเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเรามีศักยภาพที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้สิ่งที่พี่ MJ เขาบอกเราในวันนี้คือเขาบอกว่าระวังความคิดมากระวังความกังวลระวังว่าเราจะคิดมากจนเกินไปแล้วมันจะทำให้เราจิตตกดาวดิ่งหรือทำให้เรารู้สึกแย่เพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่ตัวเราเองให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำและลงมือทำและลุยอย่างเต็มที่สิ่งนี้จะทำให้เราสำเร็จและผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเป็นพี่ซันนี่ตัวใหญ่ <laughs> พี่ซันนี่มี2คนเลยมีคนตัวใหญ่แล้วก็คนตัวเล็กนะอันนี้เป็นพี่ซันนี่ตัวใหญ่นะมาดูซิว่าพี่ซันนี่ตัวใหญ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างทักทายพี่ๆแล้วทักนี้ว่าพี่ซันนี่อยากจะบอกและสื่อสารใดๆกับทุกคนนะคะ ว้าวพี่ซันนี่ให้9เหรียญเลยพี่ซันนี่ให้9เหรียญนะไพ่9เหรียญคือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความโชคดีนะเป็นไพ่ที่พอเห็นแล้วจะรู้สึกถึงความใจฟูนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดีสิ่งดีข่าวดีโชคลาภหรือความสำเร็จพี่ซันนี่บอกว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นเราจะได้เจอกับฟ้าหลังฝนที่สดใสกว่าเดิมเราจะได้เจอสายรุ้งแห่งความโชคดีสายรุ้งแห่งความหวังใครรอคอยในเรื่องของโชคลาภการเงินมีโอกาสที่จะได้รับและมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะคะส่วนในเรื่องของอสังหาหรือ ทรัพย์สินนะก็มีเกณฑ์ของการสำเร็จทำอะไรก็มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นน้องซันนี่ตัวจิ๋ว <laughs> น้องซันนี่ตัวจิ๋วนะมาดูซิว่าน้องซันนี่ตัวจิ๋วจะบอกอะไรทุกคนบ้างอะน้องซันอุ๊ยมาเลยน้องซันนี่ตัวจิ๋วบอกว่าในช่วงนี้ต้องพักผ่อนเยอะๆระวังในเรื่องสุขภาพร่างกายระวังการเจ็บป่วยหาเวลาให้กับตัวเองพาตัวเองไปคาเฟ่พาตัวเองไป relax ผ่อนคลายชิลๆกับตัวเราเองบ้างแล้วเราจะพบความสุขและเราจะพบการเติมพลังใจให้กับตัวเราเองเหนื่อยก็พักไม่ต้องซีเรียสมากไม่ต้องกังวลจนเกินไปเรานี่แหละจะเป็นคนนำพาความโชคดีและสิ่งดีให้กับตัวเราได้เสมอนะคะน้องซันนี่ตัวจิ๋วบอกว่าเหนื่อยก็พักพักก่อนไม่เป็นไรและเดี๋ยวค่อยไปลุยใหม่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นขอให้ใจเย็นๆและเชื่อมั่นนะ ต่อมาค่ะชื่อน้องป๊อปคอร์น <laughs> น้องป๊อปคอร์นมาดูซิน้องป๊อปคอร์นอยากจะบอกอะไรพี่ๆบ้างเดี๋ยวขอว่าน้องป๊อปคอร์นสำหรับนี้ น้องป๊อปคอร์นอยากจะบอกและสื่อสารมาดูน้องป๊อปคอร์นน้องป๊อปคอร์นอยากจะบอกอะไรพี่ๆบ้างเหรียญนะ2เหรียญนะคะในช่วงนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างเราจะจัดการได้เราจะเคลียร์ได้ไม่ต้องห่วงเลยต่อให้ตอนนี้จะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอยู่เราก็จะทำสำเร็จและก็จะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลใจชิลๆสบายๆอะไรจัดการได้จัดการอะไรยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะไพ่ขึ้นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียนไปในทิศทางที่ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะไม่ต้องห่วงถ้าเกิดว่ามีความติดขัดอะไรหรืออะไรบางอย่างที่มันดูหยุดนิ่งเนี่ยเดี๋ยวต่อจากเนี้ยจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีหรือจะเริ่มมีข่าวดีและสิ่งดีเกิดขึ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะมาส่งท้ายที่น้อง White Cat นะคะน้องแมวขาวผู้น่ารักนะมาดูซิว่าน้องแมวขาวอยากจะบอกและสื่อสารอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ ฟริงว้าวได้ไพ่ Chariot นะก็คือไพ่แห่งความมุมานะความพยายามความสำเร็จในสิ่งที่เรากำลังอดทนอยู่กำลังทำอยู่กำลังตั้งใจอยู่เราจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนเพียงแค่เราอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งถอดใจขอให้เราเชื่อมั่นหลายๆคนที่ดูคลิปนี้เรามีพลังที่ดีอยู่ในตัวเราเพียงแต่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะล้าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็เหนื่อยก็พักแล้วมาลุยใหม่เราทำได้เราทำสำเร็จพลังแห่งการต่อสู้พลังแห่งความสำเร็จพลังแห่งความ เป็นไปได้ในทุกสิ่ง ไพ่ Chariot นะคะเป็นไพ่แห่งความภาคเพียรความอุตสาหะความมุ่งมั่นและความสำเร็จเพราะฉะนั้นให้เราลุยสู้เต็มที่ไปเลยเราทำได้และหลังจากนี้จะเป็นเรื่องดีสิ่งดีข่าวดีที่เราจะได้รับแน่นอนขอให้เราเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเราเองนะคะเดี๋ยวขอเปิดให้ทุกคนอีกหนึ่งใบพิเศษพิเศษ ไพ่ The Sun นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขสำเร็จสมหวังขอให้ทุกคนได้รับแต่สิ่งดีเรื่องดีและความโชคดีค่ะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้แม่หมอเข็มทิศด้วยนะคะขอบคุณค่ะ